สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับ ทักทาย FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้ EP นี้นะครับ ผมเองบ่าวว่าที่กะพาพี่พาน้องเฮามาหาอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ผมสาวน้อยสวยๆงามๆครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ มื้อนี้บ่าวว่าที่กะมาอยู่ทางอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ คอกฟาร์มเพิ่นก็มีงัวสาวสิแบ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นนะครับผมแม่สาวเกรดแม่บอกแม่พันธุ์ พันธุกรรมดีๆนะครับผม F1 มื้อนี้มีทั้งเบิดสี่สาวเด้อครับพี่น้องนะครับ สี่สาวสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับ จังเห็นอยู่ในคลิปมื้อนี้นะครับ มาอยู่คอกใดฟาร์มใด เดี๋ยวพา FC นะครับ ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผม
ผมอนันต์ฟาร์มครับผม
ครับผม
ที่ตั้งกับบ้านสงเปือย ตำบลเมืองเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับ 0615389990 ครับผม
ครับ แอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
ID ไลน์กับ 0615389990 ครับผม
ครับผม เอานะครับผม เฟซบุ๊กก็แอดมาเป็นเพื่อนเพิ่นได้นะครับ เฟซเต็มไปครับผม เพื่อนเต็มไป
เพื่อนเต็มแล้วครับ ต้องติดตามครับผม
กดติดตามเนาะพี่
แม่นครับ เนาะ แม่นครับผม
เอาผู้เห็นเฟซเพิ่นแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ มีงัวนะครับ พันธุกรรมดีๆ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาแน่นอนนะครับ EP นี้ก็มาเบิ่งงัวสาวกันนะครับ มีทั้งเบิดสี่สาวเนาะพี่นั่น
แม่นครับผม แม่นครับผม
เอาเป็น F1 ทั้งเบิด
แม่นครับ
ส่งจดเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับผม จังตัวแรกนี่ผมบอกเลยว่าเป็นแม่สาวนะครับ ที่เหลี่ยมตัวสวยนะครับผม เอานะครับ สวยสดงามพร้อมแล้วครับพี่น้อง แม่นี่ เอามาเบิ่งตัวแรกก่อนนะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับ FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง หาแม่บอกแม่พันธุ์อยากได้งัวสาวนะครับ มาเบิ่งสาวตัวนี้ ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว KF68 ครับผม
ลูกสาวกาเลส
KF68 ครับ
KF68 จักเดือนแล้วครับ
อายุ 10 เดือนครับผม
10 เดือน ตัวนี้เป็น F1 นะพี่น้องนะครับ นี่ครับ เลข 1 อยู่ขาเบอร์ 84 F1 ลูกสาวกาเลส KF68 ครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง
นอกตั้งหลังตรงครับ
นอกตั้งเส้นหลังตรงครับพี่น้อง อันนี้เป็นแบรนด์ของพี่อนันต์เองนะครับพี่น้องนะครับ เอานะครับ KAO นี่ละนะครับ เบอร์ 84 นะครับ เอาเบิ่งชีดดีนะครับ โอ้ หลังเพิ่นงามครับพี่น้องนะครับ เส้นเบิ่งนะครับ อันนี้ลูก 68 เด้อพี่น้อง ไผหาสีนะครับ จัดๆนะครับ เหลี่ยมโตดีๆ ลูกสาวกาเลส KF68 สูง
30 ครับ
130 นะครับ ใบหลอดส่งจดเรียบร้อยนะครับ ไผได้ไปเลี้ยงก็เดี๋ยวใบเพชรดีกรีส่งตามเนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เอาเปิดไปหลายปานใดครับแม่แรก
เปิดไว้ 35,000 บาทครับ
30,000 กับอีก 5,000 บาทเด้อครับพี่น้องนะครับ ฝึกให้เรียบร้อยนะครับผม เอานะครับ ผู้เอาไปเลี้ยงก็นะครับ จึงเชื่องเลยพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโตดีนะครับ ลูกสาวกาเลส KF68 30,000 กับอีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้อง นะครับเอาเบิ้งตัวที่ 2 ตัวนี้ก็ F1 เหมือนกันเบอร์ 80นะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เบอร์ 80 ครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกสาวของพ่อไหนนะครับ
ลูก KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31 ครับพี่น้อง 31 นี่เป็นลูกไส้ของ 68เด้อครับพี่น้องนะครับเอา31พี่ไส้68 ตัวนี้ส่วนสูงน่าจะแตะร้อย
140ครับ
เกือบ140เนาะ
แมนครับผม
จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ตัวนี้อายุ 12 เดือนครับ
เอาเข่าขวบปีนะครับผมขวบปี140แล้วครับพี่น้อง ลูก KF31 นะครับใหญ่ๆหนาๆลึกๆเลยนะครับตัวนี้ เอามี140ด้วยพี่น้องเรื่องส่วนสูงนะครับผมเอาใครสนใจหางัวสาวอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้สตาร์ทที่ F1 ส่งจดเรียบร้อยนะครับเอาเบอร์ทางถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะครับเลี่ยมดีถ่ายสวยถ่ายใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับแผลตีเบอร์กำลังสิหายโอ้หัวหางงามลามลึกเลยครับตัวนี้เอาไล่ไปได้ครับตัวที่ 2 เปิดไว้
37,000 บาทครับ
37,000เอาแบ่งพี่แบ่งน้อง FC ลูกข้าวเหนียวเซวิสานเฮาไผหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับไกลไกลชอบมักน้ำเพลินทรงหอดขอกหอดฟาร์มเด้อครับพี่น้องเอาบ่ต้องกังวลนะครับเพิ่นดูแลนะครับให้ทุกโตทรงแบบ VIP เลยนะครับไผสนใจอยากจะได้งัวสาวนะครับ2ตัวผ่านไปนะครับแม่นี่ 30,000กับอีก
7,000 บาทครับ
7,000 บาทครับพี่น้อง ลูกสาว KF 31นะครับเอาตัวที่
31ครับผม
3 ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
แดงอลังการครับผม
เอาเจ้าแดงอลังการเป็นงัวสาวหอดขวบปีไป
ปีหนึงครับผม
ได้ปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
ส่วนสูงผมว่าก็เฉียดเฉียด
140
เฉียดเฉียด140เลยนะครับ
ครับผม
F1 เบอร์8 เบอร์ 76นะครับ76ตัวนี้ก็เลี่ยมดีกันครับพี่น้องเอานะครับออกสไตล์ใหญ่ยาวกระดูกใหญ่ครับพี่น้องนะครับเบิงเฟรมเลี่ยมโตเทียบกับตัวที่
เบอร์ 76ครับ
2 นี่ก็พอๆกันเลยครับพี่น้องเทียบกับตัวที่ 2หรือที่จับคู่ไปก็ได้ครับพี่น้องแม่นั่นลูก 31นะครับตัวนี้ลูก 68 ครับพี่น้องเอ้ยลูกแดงอลังการ
แดงอลังการครับผม
นะครับแดงอลังการส่วนสูงพอๆกันนะครับเอาชีดก็สวยครับตัวนี้ให้เบิ้งชีดครับนี่ครับชีดลางเลี่ยมงามครับพี่น้องเบิ้ง
พวกหางนี่ลามลึกแข้งครับ
อุ้ยครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งชัดๆเลยครับพี่น้องนะครับงัวแม่สาวเอากลุ่มนี้ผมบอกเลยว่าเป็นแม่บอกถือว่านะครับผมเกรดพันธุกรรมโครงสร้างมาดีนะครับเอาฟังราคาลูกแดงอลังการนะครับเปิดได้ไหมนะครับ
39,000 บาทครับ
39นะครับผมถือเงินแสนมาต่อกับอ้ายแล้วเบิงผมว่าอาจจะได้งัวไปถึง3โตนะครับตั้งฟาร์มใหม่นะครับหญ้าหลายๆมาเอางัวไปกินหญ้าครับพี่น้องนะครับเอาสวยๆแบบนี้ทุกโตอยู่นี่เพิ่นดูแลฝึกให้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องสามสาวผ่านไปลูก68ครับพี่น้องลูก31ลูกแดงอลังการนะครับผมคาบ่หอด40,000จักโตครับพี่น้องนะครับกับพันธุกรรมดีๆแบบนี้ถือว่าสุดคุ้มนะครับเอานะครับตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
แจ็คพอต100 ล้านนะครับ
แจ็คพอต100 ล้านนะครับผม
ตัวนี้ที่เด็ดเหรอครับ
ฮอด ขวบปีไปครับผมแม่นี่
ตัวนี้ก็ปีนี้กันครับ
ขวบปีกันเนาะ
แมนครับผม
140โดยประมาณครับส่วนสูง นะครับ เอาเหลี่ยมโตดี ตัวนี้นะครับ สำหรับไผชอบพันธุกรรมของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ ตัวนี้ก็อายุเข้าขวบปีพอดี เอาเหลี่ยมโตนะครับ ความหนาความลึกนะครับ สี่โตนี่นี่แล้วแต่พี่น้องมักพันธุกรรมใดเด้อพี่น้อง แต่ผมบอกว่าเรื่องความงาม เรื่องเม็ดสีนะครับ เรื่องความสูงพอๆกันเบิดครับพี่น้องนะครับ อยู่ที่ว่าท่านนะครับ ติดตามหรือว่าตามผลงานพ่อใดนะครับ ชอบสนใจนะครับ มักลูกแจ็คพอตร้อยล้านแม่นี่นะครับผม ส่วนสูงกับพอๆกับมูลล่ะพี่น้องนะครับ ไผสนใจเปิดไว้หลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ 45,000 บาทครับ
45,000 อันนี้ลูกสาวแจ็คพอตเนาะ
แม่นครับผม
แจ็คพอตร้อยล้าน 40,000 กับอีก 5,000 บาท อายุ 1 ปีพอดีครับพี่น้องนะครับ 1 ปีพอดีนะครับ จึงเชื่องเลย เบิ่งนะครับ จับใบได้นะครับ งัวคอกพี่นั่นเพิ่นฝึกเพิ่นโยงไว้ให้ พี่น้องเอาไปเลี้ยงก็สบายใจได้ บ่มีดื้อบ่มีมึนครับพี่น้องนะครับ บ่ดื้อนะครับผม น่าเลี้ยงครับ งัวจึงเชื่องแบบนี้นะครับ เอาไปอยู่นำกันครับพี่น้อง อย่าเอาไปตัวเดียวนะครับ เอาไปให้มันครบคู่นะครับ หรือ
ยกสามราคาพิเศษครับ
เอายกสามตัวราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับ
โทรมาเลยครับ
สามตัวราคาพิเศษ โทรมาหาพี่อนันต์ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
0615389990 ครับผม
ครับผม แอดไลน์มาก็ได้เนาะ
ไอดีไลน์ครับ
เอาอยากเบิ่งส่วนใดเบิ่งคลิปเพิ่มเติม แอดมาหาพี่นั่นเลย เดี๋ยวส่งคลิปให้เบิ่งทุกโตนะครับ ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน 40,000 กับอีก
5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับพี่น้องนะครับผม ตัวนี้ลูกแดงอลังการ 30,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทครับพี่น้อง ลูก KF31 ก็ 30,000 กับอีก 7,000 บาทเนาะ
ครับผม
เอานะครับ ลูก 31 นะครับ เนี่ยครับ สามสาวหรือชอบลูก 68 ครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นน้องหมู่เนาะ
แม่นครับ 10 เดือนครับ
ครับ 10 เดือนนะครับ เอา
แต่ว่าน้ำดีครับ เลิก
น้ำดี เรียบดีครับพี่น้อง เอาสนใจก็ทักหาพี่อนันต์มาได้นะครับ มาชมตัวจริงได้นะครับ อยู่บายพาส อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนี่พี่น้อง ผู้ใดมาขอนแก่น ก่อนสิผ่านก็แวะเบิ่งงัวของดีงัวงามจากอนันต์ฟาร์ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ บายพาสอยู่เส้นกึ่งกลางระหว่างแยกกาฬสินธุ์กับแยกไปอุดรนะครับ อยู่ติดถนนสี่เลนบายพาสเลยพี่น้อง เลี้ยวเข้ามาประมาณ 300 400 เมตรก็ฮอดคอกเพิ่นแล้วนะครับ มาบ่ยากนะครับ สำหรับ EP นี้ก็สำหรับผู้มักงัวสาวรักเด็กก็บ่ผิดหวังแน่นอน มาคอกนี่ฟาร์มนี่นะครับผม กดติดตามเพจเพิ่นไว้ มีสาวสวยๆ ใหม่ๆ เข้ามาให้ชมตลอดนะครับ หรือชอบสี่สาวนี่ในคลิปนะครับ โทรเลยครับพี่น้องนะครับผม หลายโตลดให้ได้เป็นราคาพิเศษนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ FC ทุกท่านนะ ที่บ่าวว่าที่พามาเบิ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้พามาเบิ่งจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้แล้วท่านว่าคลิปช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานบ่ค่อยได้เบิ่งนะครับ กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง อยู่ในยูทูบกดกระดิ่งไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆก็สิได้เตือน สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม เอาให้ได้งัวสวยๆงามๆแบบนี้ไปเลี้ยง ก็ทักมาหาพี่อนันต์เลยครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่อนันต์หลายๆนะครับผม จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ